สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกับท่านเรวัชนะครับ เรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนพกปืน ควรพกยังไงให้ชักได้ไวทันสถานการณ์จริง ท่านครับ ในสถานการณ์คับขันควรพกปืนแบบไหน ให้เราชักออกมาได้ไวที่สุดครับ ต้องขึ้นลำไว้ไหมครับ
ถ้าเอามาต้องสไลด์ก่อนนี่ไม่ได้แดกหรอกลูก โอ้ยต้องพร้อมโป้งเลยไอ้นมถ้าเอามาต้องสไลด์ก่อนนี่ไม่ได้แดกหรอกลูก ไม่ได้แดก ผมเนี่ยนะ ขนาดมี safe ผมยังไม่ safe เลยอ่ะผมกลัวมันช้าน่ะ เนี่ย มี safe เนี่ยพี่ มันต้องมี safe ขึ้นอย่างนี้ไหมผมยังไม่ safe เลย ผมกลัวมันช้า เพราะนั้นเนี่ย ถ้าต่อยผมแปะหรือตบผมแปะนี่ก็ปุ๊บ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 ไปเลย แล้วก็ยิงไม่คิดด้วย นะครับ ติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกนะครับ ก็ไหนฮะ อันเนี้ย357ครับ357กับ9 มม. สองก็บอกกันในกระเป๋าอีกข้างหลังอีกมาเนี่ย ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยอันนี้ของเบาๆของเบาๆของหนักเอาไว้อีกชุดหนึ่ง
หมายถึงว่าต้องพกในสภาพพร้อมยิงเลยใช่ไหมครับท่าน
คือถ้ามีอะไรเราก็สู้ให้เต็มที่ ถึงเราจะตุยไป หรือเราจะแพ้ หนังสือพิมพ์ลงข่าวก็ สู้ยิบตาหมดถึงจะตายก็ไม่เป็นไร คนเรามันอยู่ที่ศักดิ์ศรีอะนะครับมา ติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกนะครับ
การเตรียมพร้อมตลอดเวลาคือหัวใจของการป้องกันตัว จำไว้ครับ ติดคุกดีกว่าตาย เสียเงินดีกว่าติดคุก ข้อคิดจากท่านเรวัช กลิ่นเกษร ขอบคุณมากครับ